จะทำให้ชาวราศีมิถุนสามารถตั้งหลักพักเหนื่อยได้ในช่วงนี้ ชาวราศีมิถุนจะมีเวลาทบทวนสิ่งต่างๆในช่วงนี้ อะไรที่เคยคิดไว้ในอดีตต่อจากนี้ จะมีโอกาสที่จะได้ลงมือทำ ชาวราศีมิถุนจะพบเจอคนที่ห่างหายไปนาน จะกลับมาหาหรือจะเข้ามามีบทบาทกับชาวราศีมิถุนอีกครั้ง ทำนายดวงชะตาเดือนสิงหาคมของชาวราศีมิถุน ชาวราศีมิถุนในเดือนสิงหาคม ดวงชะตาของชาวราศีมิถุนนั้นเหมือนจะไม่มีอุปสรรคเกิดขึ้นมากนัก เป็นเดือนที่ปราศจากสิ่งรบกวน เป็นเดือนที่ปราศจากสิ่งรังควานต่างๆ เป็นช่วงเดือนที่สงบ เป็นเดือนที่จะทำให้ชาวราศีมิถุนสามารถตั้งหลักพักเหนื่อยได้ในช่วงนี้ ชาวราศีมิถุนจะมีเวลาทบทวนสิ่งต่างๆในช่วงเวลานี้ อะไรที่เคยคิดไว้ในอดีต ต่อจากนี้มีโอกาสที่จะได้ลงมือทำ ชาวราศีมิถุนจะพบเจอคนที่ห่างหายไปนาน จะกลับมาหา หรือจะเข้ามามีบทบาทกับชาวราศีมิถุนอีกครั้ง ซึ่งอาจจะด้วยเหตุผลต่างๆ ซึ่งอาจจะเป็นเพื่อนเก่า ญาติที่เคยใกล้ชิดกัน จะเวียนมาพบมาบรรจบมาเจอกันและมีบทบาทด้วยกันอีกครั้ง ซึ่งในช่วงเดือนนี้ ชาวราศีมิถุนจะมีการเดินทาง มีการสัญจรไปในสถานที่ต่างๆอยู่บ่อยครั้ง ก็อาจจะทำให้รู้จักผู้คนมากหน้าหลายตา ขอให้ระวังกลุ่มคนบางกลุ่ม หรือคนบางคนจะทำหรือสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวราศีมิถุนได้ ในช่วงเดือนสิงหาคม ชาวราศีมิถุนจะได้รับข่าวดีบางอย่าง อาจจะเป็นข่าวดีที่รอคอยมานาน จะทำให้หัวใจของชาวราศีมิถุนนั้นพองโต และในช่วงเวลาเดียวกัน ชาวราศีมิถุนจะพบเจอช่องทางการทำมาหากินที่เพิ่มเติมเข้ามา หรืออาจจะเป็นการต่อยอดธุรกิจ หรือการเพิ่มกิจการต่างๆได้เช่นกัน แต่การต่อยอดธุรกิจบางอย่างของชาวราศีมิถุนนั้น ชาวราศีมิถุนอาจจะมีการย้ายที่ทำมาหากิน เพื่อไปอยู่ในจุดหรืออยู่ในระดับที่ดีกว่า แต่อุปสรรคที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวราศีมิถุนบ้าง ก็อาจจะเป็นเรื่องการปรับตัวการปรับสภาพแวดล้อมในระยะแรก ซึ่งชาวราศีมิถุนนั้นอาจจะไปอยู่ในวงหรืออยู่ในจุดที่มีแต่คนจ้องจะเอารัดเอาเปรียบ แต่ก็จะเป็นแค่ในระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น แต่สิ่งที่จะเชิดหน้าชูตาให้กับชาวราศีมิถุนก็คือ การเงิน ซึ่งการเงินของชาวราศีมิถุนนั้น ในเดือนนี้ถือว่าแข็งอย่างมาก เงินมีแต่เข้ามา แต่เงินที่จะออกนั้นถือว่าอยู่ในระดับที่น้อยมาก จะมีค่าใช้จ่ายประจำเท่านั้นที่จำเป็นต้องควักต้องจ่ายเหมือนเช่นเคย แต่ในสำหรับข้าวของเครื่องใช้ภายในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ จะไม่ค่อยมีสิ่งของที่เสียหรือไม่มีของที่จะชำรุด แต่ชาวราศีมิถุนจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อย จากค่าใช้จ่ายของสมาชิกภายในครอบครัว ที่สูงขึ้นกว่าเดือนก่อนหน้าเพียงเล็กน้อยเท่านั้น สี่อย่างที่ชาวราศีมิถุนต้องรู้จะเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตภายในเดือนสิงหาคม หนึ่ง การงาน สอง การเงิน สาม ความรัก สี่ ด้านสุขภาพ ซึ่งทั้งสี่อย่างนี้ถือว่ามีความสำคัญกับชีวิตอย่างมาก หนึ่ง การงานในเดือนสิงหาคม งานของชาวราศีมิถุนในเดือนสิงหาคม ถือว่าเป็นเดือนที่ราบรื่น ปัญหาต่างๆ หรืออุปสรรคต่างๆนั้น จะลดหายหรือจะเบาทุเลาลงไปจากเดิมอย่างมาก แต่จะมีบางสิ่งบางอย่างแตกต่างไปจากที่เคย ชาวราศีมิถุนจะมีการเดินทาง จะมีการสัญจรในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ บ่อยขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมา ซึ่งอาจจะเป็นการติดต่อประสานงาน คุยงานกับลูกค้า แต่สำหรับผู้ประกอบการร้านค้าต่างๆนั้น มีโอกาสเดินทางไกลกว่าที่เคย อาจจะไปดูทำเลในการตั้งร้านขยายร้าน อาจจะเป็นการวิ่งหาวัตถุดิบที่ไกลขึ้นหรือยากขึ้นได้เช่นกัน ชาวราศีมิถุนอาจจะเจอเพื่อนเก่า หรือญาติที่อยู่ห่างไกล เข้ามามีบทบาทกับการทำงานต่างๆ อาจจะเป็นการชักชวนชาวราศีมิถุนทำงาน หรือเป็นการร่วมหุ้นส่วนต่างๆ ในส่วนที่ท่านไหนกำลังมองหางานใหม่ หรือกำลังหางานใหม่อยู่นั้น จะพบเจอโอกาส พบเจอคนไกล ชักชวนเข้าทำงาน ซึ่งบางท่านที่เคยคิดจะลงทุน อยากจะลงมือทำกิจการ หรืออยากจะทำธุรกิจบางอย่าง ในช่วงเดือนนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี เพราะดวงการงานก็คือดาวพฤหัสบดี เจ้าเรือนการงานอยู่ในตำแหน่งราชาโชค ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีในการเริ่มหรือลงมือทำ ซึ่งโอกาสประสบความสำเร็จนั้นสูงทีเดียว สอง การเงินในเดือนสิงหาคม เงินของชาวราศีมิถุนในเดือนสิงหาคมนั้น ถือว่ามีดวงการเงินที่แข็งอย่างมาก ชาวราศีมิถุนจะได้ขายสิ่งของบางอย่างด้วยความเต็มใจ และเป็นสิ่งของที่ตั้งใจขายมานานแล้ว จะสามารถปิดการขายได้ และจะทำให้ชาวราศีมิถุนมีเงินไปใช้หนี้ มีเงินไปปิดหนี้ได้เช่นกัน ซึ่งชาวราศีมิถุนจะได้เงินที่เคยลงทุนไว้กลับมา อาจจะได้กลับมาในรูปแบบของเงินกำไร เงินปันผลต่างๆ และในเดือนนี้ชาวราศีมิถุนจะเป็นเดือนแห่งการวางรากฐาน ที่จะนำไปสู่การเงินที่มั่นคงในอนาคตได้ สาม ความรักในเดือนสิงหาคม ชาวราศีมิถุนเป็นราศีที่มีเสน่ห์ในตัวเอง ซึ่งเรื่องที่มีเสน่ห์เป็นจุดเด่นของชาวราศีมิถุนนั้นก็คือ การวางตัว การรู้จักกาลเทศะ คำพูดคำจา ซึ่งจะทำให้คนที่อยู่ใกล้ชิดนั้นหลงไหลได้เช่นกัน แต่ชาวราศีมิถุนนั้นก็มีจุดอ่อนก็คือ ชาวราศีมิถุนมักจะหวั่นไหวง่ายเช่นกัน หากชาวราศีมิถุนอ่อนไหวง่าย หากเจอคนที่ดีก็ถือว่าโชคดี แต่หากชาวราศีมิถุนเจอคนที่คิดจะเอาเปรียบ คิดไม่ซื่อ ชาวราศีมิถุนต้องระวังค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นจากความลุ่มหลงความเสน่หาได้เช่นกัน สำหรับคู่รักของชาวราศีมิถุนที่รอคอยการมีบุตรธิดานั้น ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้เป็นต้นไป มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จหรือสมหวังค่อนข้างสูงทีเดียว สี่ ด้านสุขภาพในเดือนสิงหาคม ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ ปัญหาด้านสุขภาพของชาวราศีมิถุนนั้น ถือว่ายังไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงนัก ซึ่งช่วงเดือนนี้ก็ไม่ถือว่ามีเกณฑ์เจ็บป่วย หรือจะต้อง ล้มหมอนนอนเสื่อ หากจะต้องระวังก็คือเรื่องการเดินทางไกล ขอให้ระวังอุบัติเหตุทั่วๆไป ระวังโรคระบาดในสถานที่ต่างๆด้วย สิ่งที่จะเสริมดวงให้กับชาวราศีมิถุนในช่วงเดือนสิงหาคม ชาวราศีมิถุนในช่วงเข้าพรรษานี้ ควรที่จะทำบุญตักบาตร ถวายเทียนประจำพรรษา และถวายผ้าอาบน้ำฝน ชาวราศีมิถุนควรไปไหว้สักการะพระประจำวันเกิดในปางต่างๆ เติมน้ำมันตะเกียง และควรเปลี่ยนน้ำที่ใช้ในการบูชาพระภายในบ้าน ทำความสะอาดหิ้งพระ ไหว้ศาลพระภูมิ ไหว้ศาลเจ้าที่ในช่วงวันเข้าพรรษา และควรที่จะถวายสังฆทานเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์ให้กับตัวเองสักหนึ่งครั้งภายในเดือนสิงหาคม เพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลกับตัวเอง และเป็นการเสริมดวงชะตาให้แคล้วคลาดปลอดภัยในการเดินทางต่างๆ ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ดวงชะตาของเรา เราเป็นคนกำหนดดวงชะตาของเราเอง ไม่มีใครกำหนดดวงชะตาของเราได้ นอกจากตัวของเราเป็นคนกำหนดดวงชะตา ขอบคุณที่รับฟังคลิปจนจบ หากฟังแล้วคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ซึ่งทุกครั้งที่เราลงคลิปใหม่ๆ หรือทุกครั้งที่เราอัปเดตคลิปใหม่ๆ จะได้แจ้งเตือนในมือถือของท่าน ได้ทันทีครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ